โอเค มาดูการ setup ระบบการถ่ายทอดสดงานวิ่ง มหาสารคาม สิบ กิโลเมตรกันนะครับ เราจะมีทีวีนะครับ แล้วก็กล้องหันไปที่ทางผู้บรรยายนะครับ เราจะมีคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่องสำหรับการมอนิเตอร์กล้องที่จะตามนักวิ่งนะครับ ผ่านการสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็มีระบบ โอ บี นะครับ สวิตช์กล้องหน้าเส้นนะครับ สวิตช์กล้องเดินนะครับ ที่จะเข้าไปยังจุดที่อาจจะเป็นกล้องที่ยังคงไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ มีระบบไมค์อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ของกล้องเคลื่อนนะครับ จะทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เครือข่าย network ของ สี่จี นะครับ ที่จะเชื่อมโยง stream มาที่ตัวระบบ โอ บี ของเรานะครับ อุปกรณ์ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ รวมถึงตัว อินเตอร์คอม นะครับ ที่จะช่วยให้ทีมงานสามารถสื่อสารกันได้อย่างถูกต้องนะครับ ระบบไมโครโฟนนะครับ แยกอิสระไมค์สี่ตัวนะครับ สามารถที่จะควบคุมผ่านมิกเซอร์ตัวอนาล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับ มีไมค์เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ ให้พิธีกรสามารถเลือกใช้งาน รวมถึงคนที่จะเข้ามาร่วมสัมภาษณ์กับการถ่ายทอดสดนะครับ ยังใช้ Lenovo Legion นะครับ ในการสตรีมมิ่งสัญญาณผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ มีระบบที่จะช่วยในการสวิชนะครับ รวมถึงสัญญาณภาพแบบไร้สายนะครับ สวิชกล้อง หนึ่ง กล้อง สอง กล้อง สาม นะครับ หน้าเส้นแล้วก็กล้องตามนักวิ่งนะครับ ที่จะสตรีมมิ่งผ่านมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือตัวอย่างของการ setup ระบบการถ่ายทอดสดงานวิ่งนะครับ การแข่งขันกีฬานะครับ ทั้งกลางแจ้งและในร่มนะครับ ทีมถ่ายทอดสดขอนแก่นพร้อมรับใช้ทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ